ทุกคนอาจจะคิดว่าการเลี้ยงควายคือเลี้ยงเพื่อขายเนื้อเพื่อนำไปเป็นอาหาร ซึ่งควายที่เราเลี้ยงคือควายสวยงาม ช่วงแรกที่เริ่มขายแม่พันธุ์มีสามตัว ลงทุนประมาณ สี่แสน แต่ว่าขายได้ล้านสามครับ
WeWillWin รายการที่จะเปิดมุมมองการปั้นธุรกิจทำอย่างไรให้ปังและให้รอดสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดมุมมองท่านผู้ชมค่ะ กับธุรกิจเลี้ยงควายสวยงาม ธุรกิจที่เกิดจากความชอบ มองเห็นโอกาส และสามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าได้ ธุรกิจนี้จะรอดและปังอย่างไร มาฟังพร้อมๆกันค่ะ กับคุณไบรท์ สุพนัทแก้วการวิเศษ ศิษย์เก่าสสบ สาขาวิชาการประกอบการเชิงนิเวศวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะไบรท์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเลี้ยงควายสวยงามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อาจารย์ต้องถามไบรท์ก่อนค่ะว่าเริ่มแรกเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเลี้ยงควายสวยงามยังไงอะคะ
ในเรื่องของควายครับก็คือโควิดระบาดทางมหาลัยเริ่มให้เรียนออนไลน์มากขึ้นไบร์ทก็ต้องถูกกลับไปอยู่ที่บ้านที่นครสวรรค์ครับ แล้วคราวนี้ก็คือไปเจอพี่ที่รู้จักกันอยู่แล้วครับเขาเลี้ยงควาย แล้วเขาก็เลยชักจูงไปว่าไปลองดูควายบ้านนี้ไหม ซึ่งพอเราไปเจอควายบ้านนี้แล้วรู้สึกว่าประทับใจครับ มันเหมือนเป็น first impression ของเราอะครับว่าเรารู้สึกว่าอุ้ยเราชอบมันอะคือมันเป็นควายที่มีลักษณะสูงใหญ่จนแบบเรารู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงแบบเขาบ้าง อยากมีแบบเขาบ้าง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเริ่มลองเลี้ยงดูก็เลยค่อยๆศึกษาควายที่สวยเป็นแบบไหนบ้างครับ เราเริ่มอยากลองเลี้ยงหลังจากที่เราศึกษามาระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราก็รู้สึกว่าเราต้องลองเลี้ยงเลยก็ลองเลี้ยงก็ลองซื้อตัวแรกมาก็ราคาไม่ได้แพงมากประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาท
ก็คือเริ่มจากการถูกชะตาตั้งแต่แรกเลยนะคะ และหลังจากนั้นก็ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงควายที่สวยงาม คุยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าลักษณะของควายไทยที่สวยงามนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูของจริงกันที่ฟาร์มของคุณไบรท์เลยค่ะ
ก็อันนี้นะครับจะเป็นอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องคอแล้วก็ถุงเท้าสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตาแต้มก่อนคือตรงนี้ครับ บริเวณหัวคิ้วเห็นไหมครับจะมีสีขาว อันนี้คือตาแต้ม ส่วนแก้มจ้ำนี่คล้ายๆไฝเป็นจ้ำสีขาวครับ มีอ่องคออ่องคอครับคือตรงนี้ครับ เป็นคทาคาดสีขาว แล้วก็ถุงเท้าขาวก็คือ บริเวณนี้ถุงเท้าเหมือนเขาใส่ถุงเท้าครึ่งแข้งเป็นสีขาว นี่คืออัตลักษณ์ของควายไทยที่ต้องมีครบประมาณสี่จุดครับ
โอ้ก็น่าสนใจมากควายก็จะมีลักษณะพิเศษเล็กๆน้อยๆนะคะที่ก็น่ารักเป็นลักษณะเฉพาะตัวค่ะปกติแล้วนะคะในความเข้าใจของคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนะคะการเลี้ยงควายเนี่ยคือเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้สำหรับใช้แรงงานหรือเอาไว้ทานเนื้อแล้วจริงๆธุรกิจของการเลี้ยงควายสวยงามเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าการเลี้ยงควายคือเลี้ยงเพื่อขายเนื้อเพื่อนำไปเป็นอาหาร ซึ่งช่วงแรกก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันครับ คือที่บ้านก็คิดว่าไบเลี้ยงเพื่อขายเนื้อ
ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงเพื่อนำมันไปขายตามโรงฆ่าสัตว์พอหลังจากนี้เราก็เริ่มทำให้เขาเห็นว่าควายที่เราเลี้ยงคือควายสำหรับใช้ประกวด
อืม โอเคค่ะ
ควายสวยงาม เราเน้นขายพันธุกรรมมัน ขายลูก หรือว่าขายตัวมันเองครับ โดยไม่ได้อิงกับตลาดเนื้อ <laughs> ช่วงแรกที่เริ่มขายแม่พันธุ์มีสามตัว แล้วก็ลงทุนประมาณ สี่แสน แต่ว่าขายได้ล้านสามครับ ซึ่งพอมีรายได้ณตรงเนี้ยครับที่บ้านก็เริ่มเห็นเห็นช่องทางครับว่าเราสามารถทำได้ ก็เลยเริ่มสนับสนุนมากขึ้นครับ
ไบรท์สามารถที่จะซื้อควายหนึ่งตัวมาได้ในจากราคาหนึ่งและสามารถขายไปได้ในราคาที่สูงขึ้นตรงนี้อาจารย์อยากทราบนิดนึงอะค่ะว่าไบรท์มีวิธีเพิ่มมูลค่าของควายตัวหนึ่งๆได้อย่างไรคะ
ก็วิธีเพิ่มมูลค่าหนึ่งคือเราจะนำควายของเราไปประกวด ซึ่งพอประกวดแล้วมีรางวัลติดตัวมา มันก็สามารถเป็นเครดิตให้เขาได้ว่าควายตัวนี้ครับได้รางวัลจากที่ไหนมาบ้าง ทำให้มีความน่าเชื่อถือเวลาขายครับ เขาก็จะรู้ว่าเออควายตัวนี้มันผ่านสนามประกวดมาแล้วนะ ซึ่งถ้าให้ลูกครับ คนที่ซื้อไปก็จะมีความเชื่อมั่นว่าแม่พันธุ์ตัวนี้สามารถผ่านสนามมาได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะให้ลูกตัวนี้ครับเดินประกวดสนามได้เหมือนแม่พันธุ์ตัวนั้นครับ
ก็ชัดเจนนะคะว่าว่ามีการประกวดแล้วก็มีการสามารถจะนำควายที่ชนะนะคะไปไปไปเพิ่มต่อยอดมูลค่าอย่างไร
มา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  ตัวนี้ก็เป็นควายที่ใช้เดินสนามประกวดก่อนหน้านี้อยู่ก็ได้รางวัลติดมาก็หลายรางวัลอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงเขาท้องประมาณห้าเดือนหกเดือนนะก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วเพราะว่าขึ้นรถมันก็มีความเสี่ยงบางทีอาจจะทำให้ลูกหลุดได้ อันตัวนี้ก็อัตลักษณ์ควายไทยครบครับตาแต้มแก้มจ้ำอะไรอย่างนี้ครบหมด
เราก็ได้รับชมกันไปแล้วนะคะว่าควายสวยงามนั้นเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เรื่องราวของธุรกิจควายสวยงามของฟาร์มคุณไบรท์ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะในครั้งหน้าเราจะพามาติดตามกันต่อไปค่ะว่าจากความชอบมาสู่การมองเห็นโอกาสแล้วสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้อย่างไรตลอดถึงการมองถึงกระบวนการการจัดการในฟาร์มของคุณไบรท์เอง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันครั้งหน้าค่ะกับ WeWillWin สวัสดีค่ะ ที่ทราบมาควายของฟาร์มไบรท์เนี่ยมีราคาถึงตัวละหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ก็ประมาณสองล้านนิดๆครับ
คือไม่ได้แค่เลี้ยงครับเราต้องศึกษาด้วยว่าตลาดต้องการแบบไหนเพาะพันธุ์ไปเรื่อยจนตอนนี้ก็ที่บ้านมีประมาณสี่สิบตัวแล้วครับ การจะทำธุรกิจในแต่อย่างครับมันต้องเริ่มจากความชอบครับพอชอบเราก็จะรู้สึกว่าเราทำมันแล้วเราต้องทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่ามันมาจากความชอบของเราครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน